สวัสดีก่อนจะกลับไปวันนี้
หืม
ไอ้นั่นมัน พ่อทราบแม่ทราบป้าตะลอนอะไรนะ <laughs> เราจะเป็นอะไรดี เปี้ยงอ้วนหลินอ้วนตาม <laughs> วันนี้สองธันวาหกหก นะจ๊ะ
เราสองคนมาเที่ยว ศรีเทพกันจ้า
ศรีเทพนะจ๊ะอันนี้ก่อนจะกลับนะจ๊ะอันนี้ ปางศรีเทพ ไกลๆนู่นอยู่ข้างหลังอันนั้นเขาข้างใน
ก็คือ
หมุนไปก็จะเห็นเป็น ปางสองพี่น้อง แล้วเราก็กำลังจะ กลับไปขึ้นรถรางข้างหลัง ก่อนอื่นก็เราก็จะหมุน
ยื
แล้วก็เวียนหัว
เงินหัว บายบาย
บาย